ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสโมสรในพรีเมียร์ลีกซอแววอดได้ตัวฟิคาโย่ โทโมริเซนเตอร์ของเชลซีไปตามๆกันหลังจากทางทอล์กสปอร์ตรายงานว่านักเตะต้องการไปเล่นกับแรนส์ในฝรั่งเศสแนวรับวัย ยี่สิบสอง ปีแทบไม่ได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมในซีซั่นนี้จากการมาแชมป์ เอฟ เอ คัพสามสมัยก่อนชิรูย้ายมาอยู่กับสิงห์บลูในระหว่างการให้สัมภาษณ์กอสเซียลนี่ยืนยันข่าวลือที่เขาเคยพยายามโน้มน้าวชิรูให้มาค้าแข้งด้วยกันที่ฝรั่งเศส มันเป็นเรื่องจริงผมลองข้อข่าวโดยทางแพทย์เชื่อว่ามีโอกาสเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นักเตะจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง จากข่าวของ โก ดอท คอม มูซงด้ากลับมาทำงานกับลูกบอลคนเดียวได้แล้วนอกจากนี้เขายังได้ว่าจ้างโค้ชที่ดูแลเรื่องสภาพร่างกายกับความฟิตก่อนที่จะกลับมาร่วมซ้อมกับทีม ปีกรายนี้จะได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดพัฒนาการเพื่อเรียกความฟิตในรายการพรีเมียร์ลีกสอง โดยการปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคมน่าจะไม่เกิดขึ้น มูซงด้าลงสนามให้เชลซีไปเจ็ดนัดและเคยย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลเบติสเซลติกและวิเทสด้วยสัญญายืมตัว ตามความเข้าใจของ โก ดอท คอม ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องสัญญาของนักเตะโดยดีลปัจจุบันยังเหลืออยู่ สิบแปด เดือน กองเต้แจงเหตุสิงห์บลูปราชัยน่าผิดหวัง เอ็นโกโลกองเต้รู้สึกว่าความเร่งรีบในการคว้าอีกสองคะแนนเพิ่มเติมของสิงห์บลูทำให้พวกเขาต้องเสียหนึ่งแต้มที่ควรจะได้หลังเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้วูฟเป็นฝ่ายพลิกกลับมาชนะสองต่อหนึ่ง ลูกวอลเล่ของโอลิวิเย่ร์ ชิรูช่วยให้ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดเป็นฝ่ายออกนำตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแต่การครองเกมของเราเริ่มสั่นคลอนเพราะเจ้าบ้านเล่นได้ดีขึ้น ดานิเอล โพเดนส์ยิงตีเสมอในจังหวะปั่นบอลฉลับผ่านมือเอดูอาร์เมนดี้ก่อนที่เปโดเนโตมาซัดประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ห้าซึ่งเป็นจังหวะสวนกลับจากเกมรุกที่สิงห์บลูพยายามเข้าทำใส่พวกเขา หลังเกมกองเต้ได้แชร์ความรู้สึกผิดหวังจากในห้องแต่งตัวนักเตะให้พวกเราฟัง เราทุกคนรู้สึกผิดหวังครับโดยเฉพาะการที่ต้องเป็นฝ่ายแพ้สองนัดติดแล้วมิดฟิลด์จอมอึดกล่าวหลังจากแมตช์ที่แล้วกับเอเวอร์ตันพวกเราทุกคนต้องการแก้ตัวและมีเกมที่ดีแต่ครึ่งแรกมันไม่ค่อยโอเคนัก เราจัดการยิงประตูแรกได้ดังนั้นพอเกมจบลงโดยที่เราเป็นฝ่ายแพ้มันจะเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดและน่าผิดหวังมากๆเลย มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมผู้ซึ่งได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกทุกนัดของฤดูกาลนี้รู้สึกว่าพวกเราควรจัดการเกมให้ดีกว่านี้ในขณะควานหาประตูชัยช่วงท้ายเกม แม้พวกเราจะเล่นกันได้ไม่ดีนักแต่เราก็เป็นฝ่ายนำดังนั้นเราควรจะจัดการกับเกมและรักษาสกอร์เอาไว้ให้ได้เขาว่าต่อ ในช่วงครึ่งแรกวูฟอัดกองหลังห้าคนและเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมดังนั้นเราจึงไม่สามารถสร้างโอกาสได้มากนักพวกเราแฮปปี้ที่ยิงประตูแรกในการส่งบอลเข้ากรอบครั้งแรก แต่พวกเราจัดการกับสกอร์ที่นำไว้ไม่ดีนัก พอพวกเขายิงได้เราพยายามคัมแบ็กกลับมาแต่ในความพยายามที่จะเอาชนะเรากลับปล่อยให้พวกเขาได้โต้กลับหลายครั้งและพวกเขาก็ยิงประตูช่วงท้ายเกม แลมพาร์ดยอมรับหลังจบเกมว่าความเหนื่อยล้าที่เขาไม่ต้องการนำมาเป็นข้ออ้างของการแพ้สองนัดติดอาจเป็นปัจจัยในเรื่องดังกล่าวโดยการได้พักหกวันก่อนถึงเกมนัดถัดไปถือเป็นสิ่งที่มาถูกที่ถูกเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นในสองเกมที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องที่พวกเราต้องการกองเต้เสริม เราต้องรีบกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้โดยตอนนี้ก็ต้องพักและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมกับเวสต์แฮม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ